สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายมีสูตรปลูกมะเขือเทศให้สวย ลำต้นสวย ใบสวย ลำต้นแข็งแรง แตกพุ่มสวย แถมบ่มีโรคอีกต่างหากเด้อจ้า ตอนแรกที่ยายปลูกเนาะจ้า จะเห็นว่าต้นเนี่ยจะบ่งาม ต้นบ่แข็งแรง เป็นโรค แถมบ่แตกพุ่ม ใบก็เหลืองเนาะจ้า หลังจากที่ยายใช้สูตรนี้ไปได้สักพักหนึ่งแล้ว จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเนาะจ้า ต้นจากที่บ่งามจะกลับมางาม แตกใบ แตกยอด เป็นพุ่มสวยแหมจ้า บ่เป็นโรค แถมตอนนี้ยังกำลังผลิดอกออกผลให้เห็นนำเด้อจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรนี้กันเลยเนาะ หนึ่ง ผงชูรสเด้อจ้า ผงชูรสจะช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตของพืช สอง เครื่องดื่มชูกำลังเด้อจ้า เครื่องดื่มชูกำลังนี่จะช่วยในเรื่องเร่งราก เร่งดอก เร่งผล เร่งใบ เฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตได้ดีจ้า สาม อี เอ็ม เด้อจ้า อี เอ็ม นี่จะช่วยบำรุงต้น บำรุงใบ บำรุงดอก บำรุงผล เฮ็ดให้พืชเราแข็งแรง ต้านทานโรค ใบจะเขียวแตกพุ่ม ก่อนอื่นเรามาเตรียมน้ำกันเลยเนาะจ้า น้ำในถังยายจะเตรียมมาห้าลิตรเด้อจ้า น้ำในถังนี่ยายใช้ห้าลิตร แล้วเราก็เอาผงชูรสมาตักใส่ได้เลยจ้า ยายจะใส่แค่นี้เองเด้อจ้า ใส่บ่หลาย ใส่ประมาณครึ่งช้อนจ้า ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง ยายจะใส่อยู่ที่หนึ่งฝาจ้า หลังจากนั้นเราก็ใส่ อี เอ็ม เนาะจ้า อี เอ็ม ยายจะใส่อยู่ที่สามช้อนเด้อจ้า อี เอ็ม ยายจะใส่อยู่ที่สามช้อนจ้า อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องใส่เด้อจ้า สารจับใบจ้า สารจับใบที่ยายใส่ก็คือน้ำยาล้างจานนี่ล่ะจ้า ใส่ประมาณสองหยดเด้อจ้า หลังจากนั้นเราก็คนทุกอย่างรวมกัน พอคนทุกอย่างรวมกันแล้ว เราก็ตักใส่ฟอกกี้ไปฉีดพืชผักต่างต่างของเราตามที่เราต้องการเลยเนาะจ้า หรือว่าใส่บัวรดไปรดตามพืชผักต่างต่างของเราได้เลยจ้า สูตรนี้ยายได้ใช้และเห็นผลมาแล้วเด้อจ้า จึงนำมาฝาก ตอนแรกที่ยายใช้ ต้นมะเขือเทศของยายบ่งามเลยเด้อจ้า หลังที่ยายใช้สูตรนี้ ยายจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเด้อจ้า ยายจะนำสูตรนี้มาฉีดพ่นต้นมะเขือเทศของยาย ฉีดมื้อหนึ่งเว้นสองมื้อเด้อจ้า ฉีดมื้อหนึ่งเราก็เว้นสองมื้อ หลังจากนั้นยายจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของต้นมะเขือเทศของยายเลย ว่าจากต้นที่บ่แข็งแรงกลับกลายเป็นมาแข็งแรง แตกยอด แตกพุ่มสวย ใบเขียว ลำต้นแข็งแรง ที่สำคัญเด้อจ้า บ่มีแมลงมารบกวนเลยจ้า ไผเห็นไผก็ถาม ไผเห็นไผก็ทักว่า ยายใช้อิหยังรด ต้นมะเขือเทศคืองามแท้ ยายก็เลยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนเด้อจ้า ยายก็เลยนำมาฝาก ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งเด้อจ้า ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนำแหน่เด้อจ้า